สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง TE - FONE . COM นะครับ อยู่ในช่วง สามร้อย ทองกับ สอง แพ็คครับ กลับมาอีกครั้งครับกับช่วงนี้ ก็จะมาเปิดแพ็คฟีเจอร์ที่มาใหม่ก็เป็น Club selection Manchester United กับ Club selection Arsenal นะครับ จะเปิดของ แมน ยู สอง ครั้งแล้วก็ Arsenal หนึ่ง ครั้งนะครับ ของ แมน ยู ก็มีทั้งหมด แปด คนนะครับ บอลดำหมด บอลดำทั้งหมดนะครับ ตัวดีๆก็ เด เค อาร์ บูโน่ แฟร์นันเดสนะครับ มาคัส แรชฟอร์ดครับ แดนนี่ ฟันเดเบก แพ็คนี้ไม่มีปอป็อกบานะครับ บอลดำล้วนนะครับ เอาครับ เปิดมาครั้งแรกครับ จะได้ใครครับ ที่อยากได้ก็มี เด เค อาร์ กับบูโน่ แฟร์นันเดสนะครับ เอาครับ เข้ามาครับ เป็นเท้าขวาเบอร์ สิบแปด ครับ บูโน่ แฟร์นันเดสครับ มาแล้วครับ บอลดำนะครับ ฟีเจอร์ บูโน่ แฟร์นันเดส ตำแหน่ง เอ็ม เอฟ ครับ กลางรุก คนสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ล็อกไว้ก่อนนะครับ เอาครับ มาเปิดของทางแมนยูอีกครั้งหนึ่งเลยครับ ว่าจะได้ใครครับ มาดูกันครับ เข้ามาแล้วเป็นบอลดำเหมือนกันนะครับ เท้าขวา ผิวสีครับ เบอร์เก้า อองโตนี่ มาร์คซิยาวครับ กองหน้าเบอร์เก้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ตำแหน่งหน้าเป้านะครับ ซี เอฟ ครับ มาดูอาร์เซนอลครับ ตัวดีๆก็ ปีแอร์ มาริโอบาบิยองครับ อเล็กซองลากาเซตครับ เบเลโน่ก็มีครับ แล้วก็ที่ดีก็คนนี้เลยครับ วิลเลียนนะครับ เอาครับ เปิดมาเลยครับ มีบอลทองหนึ่งคนนะครับ เอาครับ มาเปิดครั้งสุดท้ายนะ แพ็คอาร์เซนอลนะครับ มีบอลทองหนึ่งคนนะครับ ขอให้ไม่ได้บอลทองก็จะดีมากครับ มาครับ เข้ามาแล้ว เป็นบอลดำครับ เท้าขวา เบอร์สิบสอง ผมฟูๆแบบนี้วิลเลียนครับ กำลังอยากได้เลยครับคนนี้ครับ อาร์เซนอลยกระดับดีกว่าปีที่แล้วเยอะครับคนนี้ วิลเลียนนะครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็จบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Magic System. Ah, ça change pas. Ah, Shaoki avec Red One. Est-ce que ça marche? Ça va pas.
On vient du ghetto pour aller plus haut. Avec les magiciens, seul ready go. Oh, oh. On vient du ghetto pour aller plus haut. Avec les magiciens. Oh, oh, oh. Magic System, Red One, Shaoki. Hey, yes, c'est le feu. Comme d'habitude, on est calé. Comme toujours, ça va aller. On te met l'ambiance à gogo.